สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้ วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่การรีวิวแบบเจาะลึกที่หลายคนรอคอย เพราะนี่คือครั้งแรกที่ตำนานแห่งความแรงอย่าง Ford Mustang ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยการปรับโฉมให้กลายเป็นมอเตอร์โฮมสุดหรูรุ่นปี 2026 ที่ผสมผสานเสน่ห์ของสปอร์ตคาร์อเมริกันเข้ากับความสะดวกสบายระดับบ้านเคลื่อนที่ มันคือการปฏิวัติวงการยานยนต์ที่รวมความเร็ว ความสวยงามและความหรูหราไว้ในคันเดียววันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่ภายในที่จัดเต็มเทคโนโลยีและแน่นอนคือราคาที่หลายคนอยากรู้ ทันทีที่คุณเห็น Ford Mustang Motorhome รุ่นปี 2026 สิ่งแรกที่จะทำให้ต้องหยุดมองคือลักษณะภายนอกที่ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันและโฉบเฉี่ยวของ Mustang ดั้งเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ตัวถังถูกยืดออกและเสริมโครงสร้างมอเตอร์โฮมด้านหลังอย่างลงตัว เส้นสายของกระจังหน้าแบบ Mustang พร้อมโลโก้ม้าป่าที่โดดเด่นยังคงอยู่ แต่ถูกออกแบบให้มีมิติที่ใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับการระบายอากาศให้กับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ การใช้ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่บางเฉียบและดีไซน์คล้ายดวงตาของสัตว์นักล่าทำให้รถคันนี้ดูมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยพลังสิ่งที่ทำให้ภายนอกของ Mustang Motorhome รุ่นนี้โดดเด่นยิ่งกว่ารุ่นอื่นในตลาด คือการผสมผสานความเป็นสปอร์ตคูเป้กับมอเตอร์โฮมอย่างไร้รอยต่อ ด้านข้างตัวรถถูกปรับให้มีช่องระบายอากาศแบบแอโรไดนามิกซึ่งช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความเสถียรในความเร็วสูง ส่วนล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วลายพิเศษที่ผลิตขึ้นเฉพาะรุ่นนี้ ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน หลังคาถูกออกแบบให้สามารถยกสูงขึ้นแบบอัตโนมัติเมื่อจอดเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายใน และสามารถลดลงเมื่อขับขี่เพื่อรักษาความลู่ลม นี่คือการออกแบบที่แสดงให้เห็นว่าฟอร์ดลงทุนกับงานวิศวกรรมเพื่อให้ได้ทั้งความสวยและประสิทธิภาพสีตัวถังมีให้เลือกทั้งหมด 7 เฉดสีแต่สีที่เป็นไฮไลท์คือสี Mustang Blue Pearl ที่สะท้อนแสงแดดออกมาเป็นประกายเมทัลลิกสวยงาม หรือจะเลือกสี Matte Black ที่เพิ่มลุคดุดันให้กับรถขนาดใหญ่คันนี้ นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจตกแต่งภายนอกแบบ GT Performance ที่เสริมสปอยเลอร์หน้าและดิฟฟิวเซอร์หลังให้ดูดุดันยิ่งขึ้น รวมถึงท่อไอเสียคู่ที่ส่งเสียงคำรามกระหึ่มเมื่อกดคันเร่ง เมื่อพูดถึงสมรรถนะของ Mustang Motorhome 2026 นี้ไม่ใช่มอเตอร์โฮมธรรมดาที่เน้นแค่ความสะดวกสบาย แต่ฟอร์ดใส่หัวใจของรถสปอร์ตลงไปเต็มเปี่ยม ใช้เครื่องยนต์ V8 EcoBoost ขนาด 5.2 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด 620 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาล 780 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะพามอเตอร์โฮมคันใหญ่เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 5.6 วินาทีนี่ถือว่ารวดเร็วอย่างเหลือเชื่อสำหรับรถประเภทนี้ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ตอบสนองไวและปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ได้อย่างลื่นไหล ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงความต่อเนื่องของพลังทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ AWD ถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้สามารถกระจายแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังได้อย่างเหมาะสมเมื่อเจอสภาพถนนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันโคลนหรือหิมะรถยังสามารถรักษาการยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension สามารถปรับความสูงและความแข็งของโช้คอัพอัตโนมัติ ทำให้รถนิ่งแม้จะวิ่งบนทางขรุขระหรือเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงฟอร์ดยังไม่ลืมเรื่องการประหยัดพลังงาน แม้เครื่องยนต์จะมีพลังสูงแต่ระบบ Hybrid Mild Assist ช่วยเสริมแรงในรอบต่ำและลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน ทำให้ Mustang Motorhome 2026 ประหยัดเชื้อเพลิงขึ้นถึง 12%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้แถมยังรองรับน้ำมันเชื้อเพลิง E85 และมีระบบ Stop Start ที่ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อจอดติดไฟแดงเพื่อลดการปล่อยมลพิษในด้านประสบการณ์การขับขี่ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ V8 ยังคงเอกลักษณ์ที่แฟน Mustang จะต้องหลงรักเสียงท่อไอเสียปรับระดับได้ตามโหมดที่เลือก เช่นโหมดสปอร์ตจะเปิดวาล์วให้เสียงดังและกระหึ่ม ส่วนโหมดคอมฟอร์ตจะทำให้เสียงเงียบลงเพื่อให้ผู้โดยสารในห้องโดยสารไม่ถูกรบกวนมากเกินไป การควบคุมพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำสูง และสามารถปรับน้ำหนักต่อความเร็ว ช่วยให้ทั้งการขับในเมืองและทางไกลทำได้ง่ายและสนุกต่อไป เราจะพาคุณเข้าสู่ส่วนที่หลายคนรอคอย นั่นคือห้องโดยสารภายในของ Mustang Motorhome 2026 ซึ่ง Ford ได้ออกแบบให้ผสมผสานสไตล์สปอร์ตกับความหรูหราระดับบ้านพักเคลื่อนที่ได้อย่างลงตัว ทันทีที่เปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศที่หรูหราและกว้างขวาง เบาะนั่งด้านหน้าสไตล์สปอร์ตหุ้มหนังแท้นัปป้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและนวดหลัง ที่นั่งผู้โดยสารตอนกลางสามารถปรับเป็นโซฟา L-shape ที่แปลงเป็นเตียงขนาด queen size ได้ทันทีเมื่อถึงเวลาพักผ่อน